คุณ จ๋า ที่แรกว่าจะไม่เอาสูงขนาดนี้นะคะตัดไปตัดมา ติงดู ก็เลยว่าเอามันสูงสูงรถยังไม่ตัดดู
มาตกน้ำเลย
เอาลูกอ่ะ เอาป่ะ แก่แล้วค่ะ เอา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  เอา กระโดดสิเอาถึงไหมหนึ่งสอง ถึงไหม โอ้ย
ผมหนามาพี่น้องเอ้ย
เป็นเมียเช่า
แก่นซาร้อน
ทหารฟ้า
อย่าเฟี้ยงใส่ยายสิคะ มันเป็นสาวครับเนาะ คนเรียบร้อยนี่ เฮ็ดจังไดก็เรียบร้อยแม้แต่ทานอนก็เรียบร้อย ทาลุกทานั่ง
อย่าทำเล่นสิ
คนสิห้าวเฮ็ดจังไดก็ห้าว
นั่งกินนี่ มานั่งกินนี่เลย
ว้าย
เตี้ยเด้อรุ่นดูดูใครมา ไงพี่ลินมาแล้วอ่ะ
โอ้ยตายหมดเลย
จ้าอี
ตายหมดเลย
อะไรแต่
เอา
ไหม
พี่ลินไปไหน
เอาอย่ากินอย่างนั้นสิ กินให้หมดค่ะเราให้พี่กินด้วย หนูต้องกินให้หมดใช่ใช่ กินหมดเป็นอันเป็นอันไปทิ้งอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีก่อนค่ะ
ป้าเหมียวมันแพงแล้วมันก็ป้าเขียว
เอารถมันแพงรถมันเสีย
รถมันเสียแล้วเหรอรถมันแพงซื้อรถไหมเนี่ย
ไกลไหมที่เราไป
นี่ใกล้ๆแม่
ใครมีพี่สองคนด้วยนะ
ใช่เพราะว่าแม่แม่จะมาทำผมอยู่แล้วก็ทำเล็บเลยมามาครบเซ็ตเลยอ่ะใช่ ไปซื้อจักรยานก่อนใช่ไหม
จ้ะไป
อ๋อเพชรยังไม่ตื่นเลย
หรอ
คนนี้ตื่นก่อนเอาคนเดียวเอาไปคนเดียวได้ไหม
ม่วงเหรอ สีม่วงหนูฟังเหรอ